แชร์ข่าวเล่าเรื่อง สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ 25 ธันวาคม 2566 เราจะมาอัปเดตวันหยุดธนาคารปี 2567 กันนะคะ คลิปนี้จะเป็นของธนาคารออมสิน ธอส.ทีทีบี แจ้งวันหยุดส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่กันนะคะ แจ้งวันหยุดส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่พร้อมแจ้งสถานที่เปิดและปิดทำการ ตรวจสอบและดูรายละเอียดเพิ่มเติมได้ในคลิปนี้ เช่นเคยนะคะ ก่อนไปรับชมรายละเอียดเพิ่มเติม กดไลค์กดแชร์กดติดตามแชร์ข่าวเล่าเรื่อง เพื่ออัปเดตข่าวสารใหม่ๆด้วยกันที่นี่ทุกวันนะคะ วันหยุดธนาคารออมสินปี 2567 นะคะ เหลืออีกไม่กี่วันก็จะเข้าสู่เทศกาลส่งท้ายปีเก่าและต้อนรับปีใหม่ ซึ่งในวันดังกล่าวเป็นวันหยุดราชการ วันหยุดภาคเอกชน และวันหยุดสถาบันการเงิน แต่สำหรับธนาคารแม้จะเป็นวันหยุดส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ปี 67 นะคะ ธนาคารปิดและเปิดทำการในวันไหนบ้าง มาตรวจสอบดูรายละเอียดกันนะคะ เริ่มกันที่ธนาคารออมสินแจ้งวันหยุดทำการธนาคารออมสินทั่วประเทศ เนื่องในวันสิ้นปีและวันขึ้นปีใหม่ สาขาที่เปิดให้บริการ 7 วันและสาขาในห้างนะคะ ปิดทำการวันที่ 31 ธันวาคม 2566 ถึงวันที่ 1 มกราคม 2567 เปิดทำการตามปกติในวันที่ 2 มกราคม 2567 สาขาที่เปิดให้บริการจันทร์ถึงศุกร์นะคะ ปิดทำการวันที่ 29 ธันวาคม 2566 ถึงวันที่ 1 มกราคม 2567 เปิดทำการตามปกติในวันที่ 2 มกราคม 2567 ไปต่อที่ธนาคารอาคารสงเคราะห์นะคะ ขอแจ้งวันเวลาทำการช่วงเทศกาลปีใหม่ 2567 วันที่ 29 30 ธันวาคม 2566 เปิดให้บริการเฉพาะสาขาในห้างสรรพสินค้า วันที่ 31 ธันวาคม 2566 ถึงวันที่ 1 มกราคม 2567 ปิดให้บริการทุกสาขา วันที่ 2 มกราคม 2567 เปิดให้บริการทุกสาขานะคะ ลูกค้าสามารถใช้บริการช่องทางอิเล็กทรอนิกส์ของธนาคารได้ตามปกตินะคะ เช่น Mobile Application GHB All Gen Line at GHB Buddy ตู้ ADM CDM ATM นะคะ เครื่องรับชำระเงินกู้ LRM สร้าง QR Code ชำระเงินกู้ออนไลน์ได้ที่เว็บไซต์นะคะ ไปต่อที่ ทีทีบี แจ้งวันเปิดปิดทำการของสาขาในช่วงเทศกาลปีใหม่ 2567 วันที่ 29-30 ธันวาคม 2566 สาขาในห้างเปิดให้บริการทุกสาขา วันที่ 31 ธันวาคม 2566 ถึงวันที่ 1 มกราคม 2567 ปิดให้บริการทุกสาขานะคะ วันที่ 2 มกราคม 2567 เปิดให้บริการทุกสาขา ทั้งนี้ในวันที่สาขาปิดให้บริการธนาคาร ขอแนะนำให้ลูกค้าทำธุรกรรมผ่านช่องทางอิเล็กทรอนิกส์ เช่น แอป ทีทีบี Touch ตู้ ATM CDM PUM ของ ทีทีบี นะคะ อัปเดตวันหยุดธนาคารปี 2567 ธนาคารออมสิน ธอส.ทีทีบี แจ้งวันหยุดส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่นะคะ อัปเดต 25 ธันวาคม 2566